ข้อเสียข้อที่ หนึ่ง ราคาแข็งมาก ราคาแข็งในที่นี้มันดีสำหรับคนขายนะ แต่ไม่ดีสำหรับคนซื้อ เพราะว่าราคาตรงนี้ครับ มันสามารถหารถในกลุ่ม C segment ของค่ายรองมาใช้ได้เลย ข้อที่ สอง เกี่ยวกับเรื่องระบบช่วงล่างครับ เป็นของขึ้นชื่อของรุ่นนี้อีกเช่นเดียวกัน มันไม่ค่อยเกาะถนนมากนัก และเวลาที่มันโดนลมปะทะด้านข้าง ชอบตกถนนบ่อยๆครับ ข้อที่ สาม เกี่ยวกับเรื่องของการเก็บเสียง มันทำได้ไม่ดีนัก ถ้าเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกันของค่ายอื่น ข้อที่ สี่ เกี่ยวกับเรื่องวัสดุภายใน มันดูก๊องแก๊งครับ ถ้าเทียบกับค่ายคู่แข่งแล้วต่างกันพอสมควร ข้อที่ ห้า พวงมาลัยเบามาก พอไปประกอบกับน้ำหนักรถที่เบาแล้ว มันทำให้คันนี้ปลิวลงข้างทางง่ายๆครับ ข้อที่ หก อัตราสิ้นเปลือง ถ้ามองว่ามันเป็นรถในกลุ่ม B segment มันก็ประหยัดอยู่นะ แต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับรุ่นพี่มัน Vios Gen หนึ่ง เอ็กซ์ พี สี่สิบ ต้องบอกว่าอัตราสิ้นเปลืองตัวนี้แพ้ตัวรุ่นพี่นะครับ อาการประจำรุ่นของ Vios ส่วนใหญ่เขาจะซ่อมตามอาการครับ ไม่ค่อยมีอาการอะไรที่แน่ชัด แต่มันจะมี part อยู่บางตัวที่เขาว่ากันว่ามันเสื่อมเร็วกว่ากำหนด ข้อ หนึ่ง ยางรองโช้คเสื่อมครับ ข้อที่ สอง หม้อน้ำ วาล์วน้ำ และคอน้ำครับ คอน้ำเนี่ยชอบแตก ข้อที่ สาม เครื่องกระตุกเร่งไม่ขึ้น ให้เช็ค หัวเทียน คอย และก็หัวฉีดครับ ข้อที่ สี่ ระบบแอร์ไม่เย็นเนื่องจากคลัตช์คอมแอร์เสีย ข้อที่ ห้า กระจกชอบตกล่องครับ บานไหนใช้บ่อยๆ ชอบเป็นบานนั้นแหละ ข้อดีข้อที่ หนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องศูนย์บริการครับ รถค่ายนี้ต้องยอมรับว่าหลายๆ คนเลือกเพราะความเชื่อมั่นในศูนย์บริการ การบริการได้รับการตอบสนองเป็นอย่างดีครับ มันเลยทำให้เป็นจุดแข็งของรถค่ายนี้ ที่ยังขายดีอยู่จนถึงณปัจจุบัน ข้อที่ สอง เครื่องเกียร์ ช่วงล่าง ซ่อมที่ไหนก็ได้ครับ สบายๆ แถมของเล่นของแต่งมีเพียบ ข้อที่ สาม มันเป็นรถ B segment ที่มีที่วางแก้วค่อนข้างเยอะ และที่สำคัญมันสามารถใส่แก้วน้ำขนาดใหญ่อย่าง สามสิบสอง ออนซ์ได้ครับ จุดนี้เป็นจุดที่ผมชอบมาก ข้อที่ สี่ เครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด เอฟ อี เป็นรถที่ติดแก๊สได้และโคตรทนครับ ข้อที่ ห้า เกี่ยวกับเรื่องอะไหล่แท้เทียบ เทียม บิวมีครบทุกลาย อู่เยอะแยะไปที่ไหนก็ซ่อมได้ครับ เอาเป็นว่าระดับหมู่บ้าน รถรุ่นนี้ก็ซ่อมได้ ข้อที่ หก เบาะแถว สอง ในรุ่น G มันพับได้ครับ เพิ่มความอเนกประสงค์ในการใช้งานอีก